ดวงชะตารายวัน วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันของคุณโดยแท้จริง เพราะเป็นวันเสาร์ และดาวเสาร์คือเจ็ดดาวประจำตัวของคุณก็สถิตในราศีกุม ได้ตำแหน่งเกษตรที่มั่นคง แม้ว่าพลังงานโดยรวมของวัน คือจันทร์ดับ จะทำให้คนอื่นหวั่นไหว แต่คุณกลับรู้สึกมั่นคงและมีสมาธิ เป็นวันที่ดีสำหรับการจัดการงานใหญ่ งานที่ต้องใช้ความอดทน การวางแผนระยะยาว หรือการสะสางปัญหาเรื้อรัง คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำ แต่ก็พร้อมที่จะจัดการมัน การงาน ผลงานโดดเด่นจากความอุตสาหะ นี่คือวันที่ความพยายามของคุณจะถูกมองเห็น แม้ว่าจะต้องเหนื่อยมากก็ตาม การประสานงานอาจจะล่าช้า แต่คุณก็รอได้ การวางโครงสร้างระบบงานใหม่ๆ หรือการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนจะทำได้ดีเป็นพิเศษ การสัมภาษณ์งานในตำแหน่งที่ต้องการความรับผิดชอบสูง หรือความเป็นผู้ใหญ่จะมีโอกาสสำเร็จสูงมาก การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ หากเป็นโครงการระยะยาว สามารถเริ่มวางแผนได้เลย การเงิน การเงินมาจากน้ำพักน้ำแรง ไม่ค่อยมีโชคลาภลอย แต่เงินที่ได้จากการทำงานหนักจะมั่นคงมาก เป็นวันที่ดีในการเคลียร์หนี้สิน หรือวางแผนการออมเพื่อการเกษียณ การลงทุนที่เน้นความมั่นคงระยะยาว เช่น อสังหาริมทรัพย์ กองทุนรวมระยะยาว สามารถศึกษาข้อมูลได้ การเจรจาธุรกิจจะสำเร็จได้ เพราะความน่าเชื่อถือและความรอบคอบของคุณ ความรัก คนโสด อาจจะยังไม่ใช่วันที่สดใสนักในเรื่องความรัก เพราะคุณมุ่งเน้นไปที่เรื่องงานและความมั่นคงมากกว่า คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ดูจริงจัง เคร่งขรึม หรือเป็นผู้ใหญ่มากๆ ซึ่งอาจจะยังไม่คลิกในทันที คนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคง แต่อาจจะขาดความหวานไปบ้าง ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเอง แต่ก็เข้าใจและสนับสนุนกันดี อาจต้องระวังบรรยากาศที่เคร่งเครียดเกินไปบ้าง ควรหาเวลาพักผ่อนร่วมกันบ้าง แม้จะเป็นการนั่งดูทีวีเงียบๆด้วยกันก็ตาม สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงในแบบของคุณ แต่ต้องระวังโรคประจำตัวที่เกี่ยวข้องกับกระดูกและข้อ หรืออาการปวดเมื่อยเรื้อรัง ออฟฟิศซินโดรม จากการทำงานหนักเกินไป สุขภาพใจ จิตใจมั่นคงมีสมาธิสูง แต่ก็อาจมีความเครียดสะสม โดยไม่รู้ตัว คุณแบกรับอะไรไว้หลายอย่างเกินไป ควรหาเวลาผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เช่น นวด หรือปลีกวิเวกบ้าง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความเครียดและความเหนื่อยล้าที่คุณแบกรับไว้เอง คุณมักจะรับผิดชอบทุกอย่างไว้คนเดียว จนอาจทำให้ร่างกายทรุดโทรม และความล่าช้าของสิ่งต่างๆ แม้จะเป็นวันของคุณก็ยังคงมีอยู่ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน รู้จักปฏิเสธหรือกระจายงานบ้าง อย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียว ใช้ความมั่นคงของคุณในการจัดลำดับความสำคัญของงาน โฟกัสเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุด การเงิน ให้รางวัลตัวเองบ้างจากความเหนื่อยยาก แต่อย่าฟุ่มเฟือย การลงทุนในสุขภาพ เช่น ซื้อคอร์สนวด หรืออาหารเสริม ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในวันนี้ ความรัก พยายามวางเรื่องงานลงชั่วคราว เมื่ออยู่กับคนรัก สื่อสารว่าคุณเหนื่อย แต่ก็ยังใส่ใจเขาด้วย และชวนกันวางแผนวันหยุดพักผ่อนในอนาคต